สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น เริ่มต้นช่วงนี้กันที่สอศร่วมกับ SEAMEO VOCTECH พัฒนาผู้บริหารสถาบันการอาชีวศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อตอบสนองกับการปฏิวัติอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้มอบหมายให้ดรบัณฑิตออกแมน ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนการอาชีวศึกษา เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรม หลักสูตร In Country Training Program หัวข้อการบริหารจัดการสถานศึกษาอาชีวศึกษา เพื่อตอบสนองการปฏิวัติอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ ร่วมกับ SEAMEO VOCTECH โดยมีผู้บริหารสถาบันการอาชีวศึกษาจากทั่วประเทศจำนวน ยี่สิบ คน เข้าร่วมฝึกอบรม ณ สำนักพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรอาชีวศึกษาค่ะ ดร.บัณฑิตออกแมน ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่า สอศ.ได้มุ่งเน้นการพัฒนาสถานศึกษาอาชีวศึกษาให้มีความพร้อมในการเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้แห่งอนาคตที่สามารถผลิตบุคลากรที่มีทักษะตรงตามความต้องการของอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ โดยการเสริมสร้างศักยภาพด้านการบริหาร บูรณาการเทคโนโลยีดิจิทัล และสร้างความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรม ซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษาด้านอาชีวศึกษา และก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมในระยะยาว สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจึงได้ร่วมกับ SEAMEO VOCTECH ดำเนินโครงการฝึกอบรมดังกล่าวเพื่อพัฒนาความสามารถด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาอาชีวศึกษาและภาวะผู้นำ ตอบสนองต่ออุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ บูรณาการเทคโนโลยีและแนวทางที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ในหลักสูตรอาชีวศึกษา ตลอดจนเพิ่มพูนทักษะดิจิทัลและทักษะด้านสิ่งแวดล้อมให้กับผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวศึกษา พร้อมทั้งส่งเสริมความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาอาชีวศึกษากับภาคอุตสาหกรรม เพื่อปรับแนวทางการฝึกอบรมให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน รวมทั้งพัฒนากรอบแนวทางที่ยั่งยืนสำหรับนวัตกรรมในการบริหารและฝึกอบรมค่ะ โดยร่วมกันจัดทำกรอบการประเมินเพื่อตรวจสอบความก้าวหน้าและวัดผลลัพธ์ของโครงการ และทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนากฎระเบียบและนโยบายที่สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงของอาชีวศึกษาให้ทันต่ออุตสาหกรรม สี่จุด ศูนย์ ทั้งนี้นะคะคาดว่าผู้บริหารสถาบันการอาชีวศึกษาจะได้รับความรู้ความเข้าใจ และสามารถปรับตัวให้ทันต่อเทคโนโลยีสมัยใหม่ รวมไปถึงหลักสูตรและวิธีการสอน มีการปรับปรุงให้ตรงกับความต้องการของอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เกิดความร่วมมือที่เข้มแข็ง ระหว่างสถานศึกษาอาชีวศึกษากับภาคอุตสาหกรรม ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษามีโอกาสการจ้างงานที่สูงขึ้น ในภาคอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตต่อไปค่ะ